แน่นอนนะคะคุณผู้ฟังเปิด อี เอฟ เอ็ม มาทาง เก้าสิบสี่ หรือว่าจะเป็นทางแอปพลิเคชันวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงกว่าๆเจออ้อม แล้วตอนนี้มันสี่โมงกว่าเราก็ยังคงเจอกันนะคะสี่โมงยี่สิบประกาศให้โลกรู้ไว้ว่าเรากำลังหายใจอยู่นะคะกับลมหายใจที่อะไรอ่านหัวเราะอะไรเราแค่ประกาศให้โลกรู้ว่าเราหายใจอยู่ไม่ถูกกับกวง
อืม
ถูกไหมเรากำลังหายใจอยู่ถึงแม้การหายใจของเราจะติดขัดเพราะเรายังใส่หน้ากากอยู่เพราะวันนี้
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า ขึ้นมาอีกแล้วนะคะทั้งทั้งที่เรากำลังจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มภาคภูมิใจเรากำลังจะหายร้อนแล้วเหรอไม่
ไม่
เราแค่หายร้อนมากมาเป็นร้อนน้อยลงนิดหน่อย
ถูก
แต่ในบางวันเราก็ยังร้อนขึ้นอีกนิดนึงแล้วแต่ฟ้าฝนเขาจะเมตตา
ถูก บ้านเราเมืองร้อน
อยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไรกับฝน
ถูกครับ
ถามว่าเทวดาแคร์เราไหมไม่
ไม่
อืมเต็มที่วันนี้ฉันอยากจะร้อนกับเธอฉันก็ร้อนวันนี้ฉันอยากจะถมถุยฝนลงมาให้ฉันก็ถมถุยลงมาให้เล่นๆเย็นไปสักแป๊บนึงโดยที่ไม่ปรึกษากันว่าน้ำจะท่วมหรือเปล่า
ถูก
ถูกไหมคะแล้วเราไปบ่นฟ้าบ่นฝนบ่นขิงบ่นข่าเทวดาถึงขั้นจุดนี้กันแล้ว
อืม
คุณว่าเทวดามีจริงไหมอ่ะพอเราบ่นไปถึงจุดนี้คุณคิดว่าเทวดามีจริงไหมเนี่ยถามอย่างเงี้ยถ้าคนรุ่นเราถอยหลังไปรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาคงบอกว่ามีจริงถูกป่ะเทวดาน่าจะมีจริงป่ะถ้าถามคนรุ่นปัจจุบันคุณคิดว่าเขาจะตอบว่ามีจริงหรือไม่มีจริง
อือฮึ ถ้า
อ่ะอ่านคิดว่ามีจริงไหมเทวดา
ถ้ารุ่น
เอาตอนความคิดคุณตอนเนี้ยอ่านบอกไม่มีบอกว่ามีไหมเทวดา
ถ้าผมถามผม ผมบอกไม่มี
ถามคุณคุณบอกไม่มี
อืม
ถูกไหม
อืม
ถามคุณคุณบอกไม่มีถามอ่านอ่านบอกไม่มีถามอ้อมอ่ะอ้อมอุทิศส่วนกุศลอ้อมยังมีเทวดาอยู่ในครับอุทิศอยู่เลยเพราะเวลาอุทิศส่วนกุศลน่ะ
อา ใช่ ๆๆเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญอืม
มันจะมีคำว่า เจ้ากรรมนายเวรเทวดา ใช่ไหมมันมีคำนี้อยู่ในเวลาเราอุทิศส่วนกุศลน่ะแล้วถ้าเราพูดว่าไม่มีเราอุทิศให้ใครวะ
ใช่ อืม
<laughs> เข้าใจปะก็ตาจะเหลือกๆหน่อยคือเราอยากจะบอกว่าไม่มีหรอมั้งเอ๊ะแล้วถ้าไม่มีแล้วฉันอุทิศไปท่องขิงท่องข่าอะไรไปวะใช่ป่ะ
<chuckles> อืม
แสดงว่าเราก็คงคิดว่ามีอ่ะพี่กวง
ครับ
หรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่าต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาก็จึงมีเทวดาของเขาเลยป่ะ angel ของเขาอ่ะอันนั้นเขาเรียกเทวดาใช่ไหมล่ะ
ถูก ใช่ๆแล้วก็มี
ใช่ไหม angel เขาก็คือเทวดาของเขาอ่ะ
หลายประเภทของ Angel ด้วยนะ
ใช่ป่ะ
อืม
เขาก็มีหลายแบบมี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 ตาม cat ของเขาว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็
ใช่
cat เดียวก็เหมือนบ้านเราก็แบ่ง cat ป่ะ
อืม
บ้านเรามีเทวดาอยู่ในต้นไม้อ่ะเท่จะตายลุกเทวดาถูกป่ะบ้านเรามีเทวดาอยู่ในต้นไม้และยังอุตส่าห์โปรดโปรดเลยนะคนที่มีตัดไม้อ่ะทำไม้ทำขวานตกน้ำและหยิบขวานมาให้เลือกว่ามีขวานเงินขวานทองและขวานธรรมดาถูกป่ะ
อืม อืม ใช่ครับ
และทดสอบความซื่อสัตย์ว่าขวานที่คุณทำตกอ่ะเป็นขวานอะไร
อืม
มันเป็นเล่าเรื่องแบบนิทานที่แบบ
ถูกต้อง ๆ
เพื่อให้คนน่ะเรียนรู้เรื่องของความซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเนี่ยอ่ะนอกจากลูกเทวดานี่จะผ่านไปผีกล้วยตานีแล้ว
ความซื่อสัตย์อืม อืม
อ่ะนี่ไงคุณว่าเทวดามีจริงไหมล่ะคุณผู้ฟังบางคนตอบว่ามี
อืม
บางคนอาจจะถึงขั้นเงียบว่าพี่เขาคุยอะไรอ้อมก็ไม่รู้ไงว่าไอ้อยู่ๆมันพูดอย่างเงี้ยคุณผู้ฟังคิดว่ามีจริงปะล่ะ
อืม
ไม่มีใครตัดสินคุณได้หรอกมันเป็นชุดความเชื่อที่เราเชื่อถูกไหม
ใช่ครับ
คุณจะเชื่ออะไรมันก็เรื่องคุณ
อืม
ใครจะไปบังคับคุณเชื่อว่าเทวดามีจริงหรือเปล่าก็ในเมื่อถ้าเรายังไปไหว้บางคนไปไหว้ไอ้ไข่อะอ่ะไอ้ไข่ต่างอะไรหมายถึงว่าภพภูมิต่างอะไรกับเทวดา
อือ ๆ อืม
อ่ะสมมุติคุณไปไหว้ตรงนั้นใช่ปะล่ะคุณว่ามีจริงปะล่ะ
อือ อา ผมก็ว่าไม่มี แต่ว่าก่อนหน้านี้จำได้ว่าเราฮิตกัน ช ช่วงหนึ่ง ลูกเทพ อันนั้นลูกใครครับ
อ่ะบูชาลูกเทพก็มีใช่ไหม
อืม อืม
ลูกกอก
อืม
ใช่ไหม
ใช่
มีลูกกอกมีลูกเทพและมีลูกอะไรอีก
อืม มี มีรักยมด้วย
โอ้ตายแล้วกวงเรานี่ก็เยอะนะ
อืม
รักยมด้วย
มีกุมารด้วย
เออกุมารทองรู้จักกุมารทองนี่มาจากมากับขุนแผน
อืม อืม
ลูกของขุนแผนใช่ไหมมีนอกจากกุมารทองรักยมรักยมนี่แนวหมอผีหน่อย
ใช่ อืม ใช่ๆ
มีรักยม
สารพัดเทพ ไอ้ ไอ้เหรียญกลม ๆ นั่นอะไรนะ
อันนั้นไม่ใช่นะไม่ใช่เทพป่ะ
จตุคามรามเทพ
จากจากจากเออก็ชื่อเขาลงท้ายด้วยเทพอะ
นี่แน่ะ
จตุคามรามเทพเออก็ก็ใช่อีกเนี่ยใช่ไหมล่ะเนี่ยหรือบางคนบอกว่ามีเทวดาประจำตัว
อืม เออ อาใช่ๆ
ก็มีอีก
อืม
อ่ะ
อืม เรามี Tooth Fairy ด้วยนะ ใช่ไหม ของฝรั่ง
ถ้าฝรั่งใช่ใช่เด็กๆค่ะใช่ไหมอืมเนี่ยแล้วจะมีไหมใช่ปะล่ะ
อืมๆเด็กๆอืม ใช่
คุณผู้ฟังคิดว่าเทวดา
อืม
มีไหมอ่ะเอาคำถามวันเนี้ยบางคนจะบอกว่าพี่คุยเรื่องอะไรเพ้อเจ้อแต่บางทีก็อยากรู้ไงเนี่ยมีคนฟังบอกว่าก็คิดเหมือนพี่อ้อมแหละเพราะตอนสวดอุทิศส่วนกุศลเทวดาประจำตัวก็เชื่อว่ามีถูกไหมมันมีบทในเวลาสวดเวลาอุทิศส่วนกุศลน่ะ
อืม
เทพเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายอ้าวมันมีคำว่าเทวดา
อืม อืม
จะให้ทำไงอ่ะใช่ปะล่ะส่วนตัวเชื่อว่าเทพพยดามีจริงนะคะ
ใช่ครับ อืม
แล้วแต่คุณผู้ฟังเลยนะคะคุณเชื่อว่ามีหรือไม่มีสบายสบายถูกปะล่ะมันก็น่าสนใจออกมันมันพิสูจน์ไม่ได้ด้วยตาเปล่าอ่ะ
อือฮึ
คือเมื่อไหร่ที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้หลายคนในปัจจุบันจะบอกว่าใดๆที่พิสูจน์ไม่ได้คือสิ่งที่ไม่มี
อืม
แต่ในบางคนที่บอกว่าพิสูจน์ไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่มีไม่ไม่ได้ไม่ได้แปลว่าไม่มีเพียงแต่แค่
ไม่ได้แปลว่าไม่มี อืม ยังพิสูจน์ไม่ได้อืม
ยังพิสูจน์ไม่ได้ เหมือนเวลาบางคนก็บอกว่านั่งสมาธินั่งแล้วได้อะไรคลื่นสมองเหรอแต่เมื่อก่อนมันแบบว่าทำไมนั่งแล้วดูเป็นคนนิ่งสงบหรือว่าแบบสุขภาพแข็งแรง
อืม อืม อืม
แต่จริงๆมันอาจจะเป็นการจัดเรียงของโมเลกุลหรืออะไรข้างในที่
อืม
มันเหมือนได้พักอะหายใจเข้าหายใจออกการทำงานของธรรมชาติมันเรียงตัวได้ดีขึ้นหรือบางคนบอกว่าไอ้บทสวดมนต์ที่เขาเอาไปทดสิ่งแวดล้อมสวดมนต์แล้วเอาน้ำวางผลึกของน้ำที่ออกมาก็ได้รูปแบบที่แตกต่างกันระหว่างเสียงกลดา
อือ ๆ อืม อืม อืม
กับเสียงที่เย็นๆมันมันผลึกมันก็จะต่างกันอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็น่าสนใจออกนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังคิดว่ามีหรือไม่มีเต็มที่ไปเลยจ้ะแต่เราไม่ว่าใครนะ
อืม
ใครเชื่อก็ไม่ผิด
ใช่
ใครเชื่อว่าไม่มีก็ไม่ผิด
อืม
เนี่ยมีคนบอกว่าการเดียนใช่ไหมบางคนบอกว่าหนูเชื่อว่ามีเทวดาน่าจะมีจริงแหละเทวดาคือสิ่งที่เรารักอ้าวเรารักกับเทวดาเหรอหมายถึงว่าหมายถึงว่ายังไง
อืม
ไม่เข้าใจคำนี้
คุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อพ่อแม่คือเทวดาในบ้านเงี้ยเหรออ่าเป็นเป็นทรงนั้น
อืม
แต่เราไม่ได้พูดถึงเทวดาที่มีตัวตนดิ
ครับ
เราพูดถึงสิ่งที่เราแบบอืมไม่เห็นน่ะ
อืม
คุณคิดว่าเทวดามีจริงไหม นี่ไม่กล้าตอบเลยไม่ถึงไม่ไม่ถึงว่าก็ตีกับตัวเองอยู่อะ
อืม
แต่เวลาอุทิศส่วนกุศลเราก็พูดว่าเทวดานะ
นั่นน่ะสิ
ใช่ป่ะ เอาว่าคนที่ตอบเนี้ยต้องสามสิบบวกป่ะ ที่เทวดามีจริงอะ
อืม
ถ้าต่ำกว่าสามสิบอาจจะงง แต่ก็ไม่แน่
อืม
บางคนมีแต่ไม่พูด หรือป่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แล้วแต่คุณผู้ฟังลองบอกความเชื่อหรือความคิดของคุณมาว่า คุณคิดว่าเทวดามีจริงไหมวันนี้หัวข้อเราแบบอะไรก็ไม่รู้
อังคารคลุมโปง สนับสนุนโดย บี บี แอล เอ เอ็ม Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย
เทวดามีจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่เรื่องผีมีจริง <laughs> เอ๊ะเราควรจะต้องรู้สึกยังไงกับยังไงนะคืนนี้นะคะคุณผู้ฟังวันอังคารอังคารคลุมโปงค่ะเจอกับคุณต้นกล้าคืนพุธมุดผ้าห่มนะคะมาสดๆกันค่ะตั้งแต่สองทุ่มอยู่ด้วยกันไปจนถึงสี่ทุ่มพร้อมๆกับ บี บี แอล เอ เอ็ม Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพนะคะ
อังคารคลุมโปง